สวดสี่พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันภยันตราย และโรคร้าย พระคาถาโบราณ ที่บุรพาจารย์ท่านสวดเจริญพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตตภาวนา ให้เป็นสิริมงคล เป็นเกาะแก้วเกาะทิพย์ คุ้มครองตนเองและบ้านเมือง ได้แก่พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่ใช้ในพระราชสำนัก พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระคาถาพญายุงทอง ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่มอบให้พระสยามเทวาธิราช และพระคาถาบูชาพระอุปคุต ที่พระแม่ครูอาจารย์สายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่น ใช้บริกรรมภาวนา ทั้งหมดทั้งมวล ล้วนมีพระมหาพุทธานุภาพ อเนกอนันต์ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ บารมี ความสำเร็จในหน้าที่การงาน เสน่ห์เมตตา ป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ให้อัญเชิญมหายันพระคาถานี้ติดตัวเอาไว้ หรือบูชาไว้ที่บ้าน พร้อมสวดบูชาเป็นประจำ จะเสริมดวงชะตาให้เป็นสิริ ไม่มีตกต่ำ ปกป้องคุ้มครองจากภยันตรายทั้งปวง แคล้วคลาดปลอดภัย ในทุกที่ทุกสถาน ทุกการทุกเมื่อ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า สุดยอดพระคาถา ที่หลวงปู่เอี่ยมถวายแด่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ก่อนเสด็จประพาสยุโรป พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระคาถาบทนี้ คุณวิเศษยิ่งนัก มีพุทธคุณดีครบถ้วนทุกด้าน สามารถนำไปใช้ ในทางกุศลได้ทุกๆเรื่อง เรียกได้ว่า เป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล เจรจาสิ่งใดสำเร็จ สมหวังทางโภคทรัพย์ วาสนา บารมี และเมตตา ทางช่วยให้แคล้วคลาด ปลอดภัย ป้องกันเพศภัย หรือพยานอันตราย อุบัติเหตุ เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา จากร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งที่ไม่ดี ชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆ ทั้งยังเสริมดวงชะตาให้มีความเป็นเลิศทางด้านมหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์ และเหล่าเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้การเจรจาติดต่อราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้ซึ่งอุปสรรค เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการงานเจริญรุ่งเรือง และส่งเสริมเพิ่มพูน หนุนดวงสืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้ ยังช่วยให้จิตเป็นสมาธิ สงบนิ่ง อยู่ในศีลในธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่าง สวดเก้าจบ เป็นมงกุฎครอบศีรษะ อิติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ คำแปลคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดทุกกาลทุกเมื่อเทอญ พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน สมัยกรุงศรีอยุธยาเกิดโรคหาระบาดไปทั่วเมือง ประชาราษฎร์ล้มป่วยเจ็บตายเป็นจำนวนมาก ประชาชนพลเมืองเดือดร้อน สมัยนั้น ยูกยาก็ไม่มี นิยมใช้รักษาป้องกันด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระวิตกกังวลมาก เพราะไม่มีวิธีใด จะช่วยรักษาและป้องกันโรคนี้ได้ ทรงระลึกนึกถึงพระราชมุนี หลวงปู่ทวด มีรับสั่งให้อำมาตย์ไปนิมนต์ท่านมาเข้าเฝ้า ท่านได้ช่วยไว้อีกหลายครั้ง โดยรำลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย และดวงแก้ววิเศษ แล้วทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมแก่ประชาชนทั่วทั้งพระนคร โรคหาก็หายขาดด้วยอำนาจ ของคุณความดี และคุณธรรมอันสูงส่ง ทำให้พระเจ้าอยู่หัว ทรงเลื่อนสมณศักดิ์ท่าน ขึ้นเป็นพระสังฆราช มีนามว่า พระสังฆราชครูรูปาจารย์ และทรงพอพระหฤทัยในองค์ท่าน ถึงกับทรงมีรับสั่ง ว่าหากสมเด็จเจ้าประสงค์สิ่งใด หรือจะบูรณะวัดวาอารามใดๆ ข้าพเจ้าจะอุปถัมภ์ทุกประการ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา เป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด โดยมีคติความเชื่อสืบต่อกันมาแต่อดีต จนถึงปัจจุบันว่า อานุภาพแห่งพระคาถาบทนี้ ประมาณไม่ได้เลย ภาวนาก่อนออกเดินทาง เป็นแคล้วคลาดปลอดภัย ภัยอันตรายไม่กล้าก้ำกลาย คำแปล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า ผู้ที่เลื่อมใสบูชาในหลวงปู่ทวด เชื่อว่าอานุภาพของคาถาบทนี้ จะช่วยดลบันดาลให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง ผู้ที่สวดบูชา เพื่อขอให้บารมีของหลวงปู่ทวดคุ้มครอง จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติดี ประพฤติดี และดำเนินชีวิตด้วยการทำมาหากินที่สุจริต พระคาถาบูชาปู่อุปคุต หลวงปู่อุปคุต คือพระอรหันต์องค์เดียวเท่านั้น ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า ให้เป็นพระอนุพุทธะ ทำภารกิจสืบทอดพระศาสนาแทนพระพุทธเจ้า ไปจนถึงพุทธศักราช ห้าพัน หลวงปู่อุปคุต จึงมีทั้งอิทธิฤทธิ์ และบุญญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ คือขจัดภัยพาล พยามาร ป้องกันคนดีมีศีลธรรม บุญญฤทธิ์ คือบันดาลโชคลาภแก่คนที่ดี มีศีลธรรม บัดนี้ ปู่อธิษฐานจิต ทรงสภาวะธาตุขันธ์ชั้นละเอียด เหนือยิ่งกว่าความเป็นทิพย์ ประดิษฐาน อยู่ในมณฑปแก้วณสะดือทะเล แม้หลวงปู่หมดกิเลสแล้วแต่ยังไม่เข้าสู่ปรินิพพาน เพราะมหาพรหมวิหาร เมตตากรุณา ที่ท่านมีต่อชาวโลก ท่านจึงทรงกายไว้ในสภาวะเหนือทิพย์เพื่อช่วยเรา แต่เราต้องปฏิบัติขัดเกลาเข้าสู่ศีลธรรม เข้าสู่วิถีจิตที่ประณีตงดงาม ท่านจึงจะช่วยเราได้ และคาถาศักดิ์สิทธิ์บูชาองค์หลวงปู่อุปคุต ได้มาจากพระกรรมฐานองค์สำคัญ ในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งนำมาเปิดเผยครั้งแรก พระอุปคุตตัง มหาเถรัง มหิทธิกัง มหานุภาวัง วิทังเสติ อเสสโต ยถาวายะ ปฏิตาโข มัฏฐาเน อิติอาหาภควา มันสวดไว้ จะช่วยป้องกันภัยได้ทั่วสารทิศดีนักแล คาถานกยูงทอง ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระคาถาป้องกันภัย หรือคาถาโมรปริตระ หรือที่เรียกกันติดปากว่า คาถาพญายุงทอง จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถือเป็นอีกหนึ่งในบทสวดสำคัญ ที่เชื่อกันว่าป้องกันภัยนานาประการ แคล้วคลาดเป็นเลิศ โดยพระสยามเทวาธิราช ขอบารมีจากองค์หลวงปู่มั่น ให้ปกปักรักษาประเทศไทย ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่มั่นจึงกำหนดจิตพิจารณา จนได้คาถาว่า นะโมวิมุตตมัง นะโมวิมุตติยา เมื่อท่านบอกให้แล้ว คณะเทพของพระสยามเทวาธิราช ก็อนุโมทนาสาธุการ แล้วก็ลากลับไป โดยหัวใจของคาถาบทนี้ คือนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อันมีความหมายว่า ความนอบน้อมของข้า จงมีแต่ผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้า จงมีแต่ธรรมอันหลุดพ้น มันบริกรรมทุกค่ำเช้าจนขึ้นใจ แล้วจะปลอดภัย จากภยันตรายต่างๆ จะไม่กล้ามาข้ามกลายตัวเราได้เลย ทางนี้ มูลนิธิธรรมดี ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกมหายันมงกุฎพระพุทธเจ้า ณ พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ วัดกู้ นนทบุรี น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ ที่หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอน ได้ถวายพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า แด่สมเด็จพระปิยมหาราช ก่อนเสด็จประพาสยุโรป โดยมอบให้เป็นธรรมบรรณาการ สำหรับผู้บูชาหนังสือ ตามรอยพระยุคลบาท สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับสี่บทสวดพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันภยันตรายและโรคร้ายต่างๆ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง